สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับเราบิวโอเล่ Channel นะครับวันนี้ก็มาติดตามกันต่อครับสำหรับแฟรงกี้ เดอยองวันที่ 20 กรกฎาคมนี้นะครับเลเวโวของสเปนออกมารายงานว่าบาร์เซโลนาทีมลูกหนังศึกลาลิก้ากำลังรอฟังข้อเสนอขอซื้อตัวแฟรงกี้ เดอยองจากทีมอื่นๆโดยเฉพาะเชลซีที่หวังคว้าตัวกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปร่วมทีมเช่นกันและเป็นที่ทราบกันดีว่าเดอยองตกเป็นเป้าหมายสำคัญในการเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและมีข่าวพัวพันกันมาเป็นมหากาพย์ในการย้ายทีมมาอย่างยาวนานจนถึงเวลานี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปว่าดาวเตะชาวดัตช์จะย้ายทีมหรือจะอยู่ต่อจนกระทั่งล่าสุดมีรายงานว่าบาร์ซ่าอาจจะเปลี่ยนใจปล่อยเดอยองไปให้ทีมอื่นแทนซึ่งว่ากันว่าทีมนั้นคือเชลซีที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าต้องการได้ตัวไปร่วมทีมเช่นกันโดยบาร์เซโลนามองว่าหากเชลซีเข้ามาร่วมวงแย่งชิงตัวแฟรงกี้ เดอยองกับทางปีศาจแดงจะทำให้ค่าตัวพุ่งสูงขึ้นไปอีกส่วนตัวนักเตะเองก็อาจจะเปลี่ยนย้ายไปค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกง่ายขึ้นเนื่องจากที่ดาวเตะชาวดัตช์ไม่ต้องการไปอยู่กับแมนยูไนเต็ดเนื่องจากไม่ได้เป็นสโมสรที่ดึงดูดนักเตะได้แล้วไม่ว่าจะในด้านกีฬาหรือความรู้สึกส่วนตัวและทางด้านเทเลกราฟสื่อดังของอังกฤษรายงานว่าการย้ายทีมของแฟรงกี้ เดอยองอาจจะตัดสินกันในวันที่ 2 กันยายนนี้ตามเวลาประเทศไทยซึ่งเป็นวันสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์นี้เพราะตัวนักเตะและเอเย่นต้องการเคลียร์ค่าเหนื่อยที่บาร์ซ่ายังคงค้างกับแฟรงกี้ เดอยองให้เรียบร้อยเสียก่อนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ